นี่คือ Soundcore R50i NC หูฟังตัวจบฟังก์ชันหลักหมื่น ในราคาเพียง 799 บาทเท่านั้น บอกเลยว่าผมเนี่ยถูกใจหูฟังตัวนี้เอามากๆ เพราะในราคาไม่ถึงพันเขากลับใส่ฟังก์ชันระดับโปรมาให้ ซึ่งบอกเลยว่าอย่าลังเลที่จะกดสั่งครับ Soundcore R50i NC หูฟังตัดเสียงรบกวนราคาย่อมเยาที่มาพร้อมกับระบบตัดเสียงรบกวนล้ำลึกสูงสุดถึง 42 เดซิเบล ปรับ EQ ได้ 22 ระดับ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้นานถึง 45 ชั่วโมง รองรับโหมดชาร์จเร็ว ชาร์จไว้เพียง 10 นาทีก็สามารถใช้ต่อได้ถึง 2 ชั่วโมง และที่หูฟังเนี่ยก็มีไมโครโฟนมาให้ถึง 4 ตัว พร้อมกับอัลกอริทึมเพิ่มประสิทธิภาพขณะโทรทำให้เสียงชัดไม่อู้อี้
กันน้ำกันฝุ่นระดับ IP54
ใส่ออกกำลังกายก็ได้หรือจะใส่โดนละอองฝนก็ไม่พัง นอกจากนั้นครับทุกคนที่เคสเนี่ยเขายังออกแบบมาให้สำหรับคอหนังคอซีรีส์ด้วยนะ เพราะที่เคสสามารถเปิดออกมาตั้งโทรศัพท์ได้ครับ นี่เปิดตรงนี้เลย อันนี้คือผมชอบมากนะฮะมัน functional สุดๆ
ซึ่งผมก็กล้าบอกแบบนี้เลยครับว่านี่เนี่ยคือหูฟังที่ครบเครื่องที่สุดในราคาไม่ถึง 1,000 บาท ใครที่งบไม่เยอะเนี่ยผมแนะนำให้จับตัวนี้เลยครับ คุ้มค่ามากๆ